อเสวนาจะพาลานังปันดิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง การไม่คบคนพาลทั้งหลายหนึ่ง การคบแต่บัณฑิตหนึ่ง การบูชาคนที่ควรบูชาหนึ่ง ข้อนี้เป็นมงคลอันสูงสุด เจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ฟังทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพก็ได้มาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยในรายการปาฐกถาธรรมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในวันนี้จะได้กล่าวถึงเรื่อง คบคนที่ควรคบเป็นอุดมมงคล สมดังพระพุทธดำรัสตรัสมงคลคือข้อปฏิบัติให้ถึงความเจริญและสันติสุขสามสิบแปดประการ แก่เทพยดาผู้มาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ถึงที่ประทับ ขณะเมื่อเสด็จประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารอารามของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีใกล้เมืองสาวัตถี ในเวลาล่วงปฐมยามแล้ว มีเนื้อความในพระคาถาแรกว่าการไม่คบคนพาลหนึ่งการคบแต่บัณฑิตหนึ่งการบูชาคนที่ควรบูชาหนึ่งนี้เป็นมงคลอันสูงสุด ดังจะได้อธิบายขยายความเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสัมมาปฏิบัติตามประสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้พอสมควรแก่เวลาสืบไป ตามพระพุทธดำรัสที่ตรัสมงคลข้อที่หนึ่งว่าการไม่คบคนพาลเป็นมงคลสูงสุดนั้นก็เพราะ คนพาลนั้นเป็นอยู่ด้วยอาการสักว่ามีลมหายใจเข้าออก ไม่เป็นอยู่ด้วยปัญญาอันประเสริฐ คำว่าพาลหรือพาละตามรากศัพท์บาลีแปลว่าโง่เขลาเบาปัญญา จึงแสดงลักษณะของความเป็นพาลหรือพาลนิมิตออกมาให้ผู้อื่นเห็นและกำหนดรู้ความเป็นพาลได้ โดยทางความประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาและทางใจคือเจตนาความคิดอ่านที่ชั่วร้ายอยู่เป็นประจำมิได้ขาด ที่พระท่านเรียกทุจริต ได้แก่กายทุจริตความประพฤติชั่วทางกายหนึ่งวจีทุจริตความประพฤติชั่วทางวาจาหนึ่งและมโนทุจริตความประพฤติชั่วทางใจกล่าวคือเจตนาความคิดอ่านที่ชั่วร้ายอีกหนึ่ง เหตุเพราะความโง่เขลาเบาปัญญาไม่รู้บาปบุญคุณโทษไม่รู้ผิดชอบชั่วดีไม่รู้ทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริง จึงหลงประพฤติกรรมที่ชั่วร้าย ให้เกิดผลเป็นความทุกข์เดือดร้อนทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นตามความหนักเบาแห่งอำนาจของกิเลสที่เป็นเหตุนำเหตุหนุนให้หลงประพฤติชั่วร้ายนั้น ในเบื้องต้นนี้ก็จะขอยกมโนทุจริตขึ้นกล่าวก่อน เพราะมนุษย์หรือสัตว์โลกทั้งหลาย จะประพฤติดีหรือประพฤติประพฤติชั่วร้ายนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ใจว่าเป็นผู้มีจิตใจดีเป็นบุญเป็นกุศลหรือว่าเป็นผู้มีจิตใจไม่ดีเป็นจิตใจชั่วร้าย จิตใจนั่นแหละเป็นเหมือนนายหรือหัวหน้าที่บังคับบัญชาความประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาให้ดีหรือชั่วร้าย ถ้าบุคคลมีจิตใจที่ดีเป็นบุญเป็นกุศล ก็ย่อมประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ด้วยเจตนาความคิดอ่านที่ดีเป็นบุญเป็นกุศล และด้วยกรรมดีที่เป็นบุญเป็นกุศลนั่นแหละย่อมให้ผลแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นได้รับความเจริญและสันติสุขตามสมควรแก่ธรรมปฏิบัตินั้น แต่ถ้าบุคคลมีจิตใจที่ชั่วร้ายย่อมประพฤติปฏิบัติไปตามเจตนาความคิดอ่านที่ชั่วร้ายเป็นบาปอกุศล และด้วยกรรมชั่วนั้นย่อมให้ผลแก่ผู้ประพฤติปฏิบัติชั่วร้ายนั้น ได้รับความเสื่อมเสียเป็นโทษหรือเป็นความทุกข์เดือดร้อน เหมือนล้อเกวียนหมุนตามรอยเท้าโคตัวเทียมแอกไปอยู่เช่นนั้นสมดังพระพุทธดำรัสที่ตรัสว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจ ถ้าบุคคลมีใจชั่วร้ายแล้ว พูดอยู่ก็ดีทำอยู่ก็ดีย่อมชั่วร้ายไปด้วย ความทุกข์ย่อมติดตามเข้าไปประดุจล้อเกวียนหมุนไปตามรอยเท้าโคตัวนำแอกไปอยู่ฉะนั้น คนพาลคือคนโง่เขลาบอปัญญานั้น เมื่อคิดอ่านจะพูดจะคิดทำอะไร ก็คิดแต่ความคิดที่ชั่วร้ายชื่อว่ามโนทุจริต ด้วยอำนาจของกิเลสได้แก่อภิชฌาพยาบาทและมิจฉาทิฏฐิเป็นต้น เป็นเหตุนำเหตุหนุนให้ประพฤติปฏิบัติทางกายและทางวาจาตามเจตนาความคิดอ่านที่ชั่วร้ายนั้น กิเลสที่ชื่อว่าอภิชฌานั้นคือความโลภจัด อยากได้ของเขาโดยประการอันมิชอบธรรมอีกในหนึ่งคือความคิดที่เพ่งเล็งคอยจ้องแต่จะเอาของของผู้อื่นด้วยวิธีการอันมิชอบธรรมเช่นด้วยวิธีการทุจริตเพราะคิดมิชอบการคดโกงหรือคอร์รัปชันหรือโดยการโจรกรรมต่างๆอันทำให้ผู้อื่นเสียหายเป็นทุกข์เดือดร้อนและย่อมเป็นผลให้ผู้ประพฤติทุจริตหรือชั่วร้ายนั่นเองต้องได้รับผลเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อนได้ในภายหลัง ยังมีกิเลสอีกสองอย่างที่มีความหมายใกล้เคียงกันแต่ชั่วร้ายน้อยกว่าคืออิจฉาหมายถึงความปรารถนาอยากจะได้อยากจะมีทำนองเห็นเขาได้ดีมีความสุขแล้วตนก็อยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นกับเขาบ้าง กิเลสนี้สามารถนำไปสู่ความแข่งดีแข่งเด่น ในทางสร้างสรรค์หรือในทางทำลายก็ได้ กับอีกคำหนึ่งว่าริษยาซึ่งหมายถึงไม่อยากให้ผู้อื่นได้ดีกว่าตนคือเห็นผู้อื่นได้ดีแล้วทนอยู่ไม่ได้กิเลสนี้หากมีรุนแรงในจิตใจผู้ใดแล้วย่อมนำไปสู่ความคิดที่จะทำลายเขาให้พินาศกีดกันไม่ให้เขาดีกว่าตนหรือกดเขาให้ด้อยกว่าตนกิเลสที่ชื่อว่าพยาบาทหมายถึงความผูกใจเจ็บแค้นและคิดจะแก้แค้นหรือปองร้ายเขาให้พินาศเสียหายด้วยประการต่างๆเช่นด้วยการทำร้ายร่างกายหรือการทำลายทรัพย์สินหรือกล่าวร้ายให้ร้ายป้ายสีสร้างกระแสให้เขาเสื่อมเสียเกียรติยศชื่อเสียงเป็นต้น กิเลสที่ชื่อว่ามิจฉาทิฏฐิหมายถึงมีความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรมเป็นต้นว่าเห็นความดีว่าเป็นความชั่วเห็นความชั่วร้ายว่าเป็นความดีอีกในหนึ่งคือไม่รับรู้บาปบุญคุณโทษไม่รับรู้ผิดชอบชั่วดีไม่รับรู้ทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริงนั่นเอง บุคคลผู้ชื่อว่าเป็นคนพาล ก็เพราะเขาดำเนินชีวิตไปด้วยอาการสักว่ามีลมหายใจเข้าออกด้วยความโง่เขลาเบาปัญญามิได้ดำเนินชีวิตเป็นอยู่ด้วยปัญญาอันเห็นชอบตามทำนองคลองธรรมเขาจึงคิดแต่ความคิดที่ชั่วร้ายเพราะกิเลสสามกองใหญ่เหล่านี้คืออภิชาพยาบาทมิจฉาทิฏฐิเป็นเหตุนำเหตุหนุนให้ประพฤติทุจริตชั่วร้ายทางกายทางวาจาและทางใจเหล่านี้ ยังผลให้ผู้อื่นต้องประสบกับความทุกข์เดือดร้อนเสียหายและยังมีผลสะท้อนย้อนกลับมาสู่ผู้ประพฤติชั่วร้ายนั่นเองด้วยให้ได้รับโทษความทุกข์เดือดร้อนได้ในภายหลังจึงเป็นบุคคลที่ใครๆไม่ควรคบค้าสมาคมด้วย เพราะรังแต่จะนำให้ผู้คบค้าด้วยนั้นต้องพลอยประสบความทุกข์เดือดร้อนเสียหายไปด้วยไม่ช้าก็เร็ว คำว่าการคบคือการคบหาตรงกับภาษาพระท่านเรียกว่าเสพหรือซ่องเสพณที่นี้หมายถึงการคบค้าสมาคมใกล้ชิดสนิทสนมเข้าเป็นพวกเดียวกันร่วมอุดมการณ์เดียวกันส่งเสริมสนับสนุน กันและมีการดำเนินชีวิตความเป็นอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันเป็นต้น ส่วนการเพียงแต่รู้จักกันในวงสังคมทั่วไปไม่จัดเป็นการคบหาตามความหมายนี้ คนพาลนั้นเมื่อพูดก็มักพูดแต่ถ้อยคำที่ชั่วร้ายชื่อว่าวจีทุจริต ได้แก่มักพูดแต่คำพูดโป้ปดมดเท็จบิดเบือนให้ผิดไปจากความจริงเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียหายหนึ่ง มักพูดแต่คำพูดที่หยาบคายก้าวร้าวด่าทอผู้อื่นเป็นเหตุให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจหนึ่ง มักพูดยุยงให้เกิดความแตกร้าวหรือแตกความสามัคคีในหมู่คณะหนึ่ง และมักพูดวิจารณ์ซักถามหรือแนะนำชี้แจงสั่งสอนผู้อื่น ด้วยถ้อยคำสำนวนที่เพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ ไม่ตรงจุดไม่ตรงประเด็นไม่มีที่อ้างอิงที่ถูกต้องและที่เชื่อถือได้หนึ่ง คนพาลนั้นเมื่อกระทำการใดก็มักทำแต่กรรมที่ชั่วร้ายเป็นบาปอกุศล ชื่อว่ากายทุจริต ได้แก่มักเจตนาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไร้ความเมตตาปราณี มักเจตนาหลอกลวงเขาเลี้ยงชีวิตมักคดโกงคอร์รัปชันหรือฉ้อราษฎร์บังหลวงรวมทั้งการผลิตจำหน่ายสิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท และการผลิตจำหน่ายยาพิษอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ใช้ประหัตประหารกันเป็นต้นอีกด้วยหนึ่ง มักประพฤติผิดในกามไม่สำรวมในกามสัมสอนในกามหนึ่ง และมักเสพและติดสิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทอันเป็นความประพฤติผิดศีลและเป็นทางแห่งความเสื่อมเสียสุขภาพกายสุขภาพจิตก็สงเคราะห์เข้าในกายทุจริตนี้ได้อีกด้วย คนพาลมักแสดงพาลลักษณะคืออาการหรือลักษณะความเป็นพาลของตนชื่อว่าพาลนิมิต ให้ผู้อื่นเห็นและกำหนดรู้ได้ และการแสดงพาลลักษณะเป็นไปอย่างต่อเนื่อง คือเป็นประจำชื่อว่าพาลาประทานเพราะเหตุนั้นคนพาลจึงเป็นบุคคลที่ใครๆไม่ควรคบค้าสมาคมด้วย ใกล้ชิดสนิทสนมด้วยเพราะภัยอุปัตวันตรายและอุปสรรคหรือปัญหาที่ขัดขวางคุณความดีที่ขวางกั้นความสำเร็จในกิจการทั้งหลายและความเจริญทั้งปวงนั้น เกิดแต่คนพาลปัญญาโฉดเขลาหาเกิดแต่บัณฑิตผู้มีปัญญาอันเห็นชอบไม่ สมดังสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในลักขณสูตร ติกนิบาตอังคุตตรนิกาย ซึ่งแปลความว่า ภิกษุทั้งหลายภัยเหล่าใดเหล่าหนึ่งจะเกิดขึ้น ภัยเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเกิดขึ้นแต่คนพาล หาเกิดขึ้นแต่บัณฑิตไม่อุปัตถวะเหล่าใดเหล่าหนึ่งจะเกิดขึ้นอุปัตถวะเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเกิดขึ้นแต่คนพาลหาเกิดแต่บัณฑิตไม่ อุปสรรคเหล่าใดเหล่าหนึ่งจะเกิดขึ้นอุปสรรคเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเกิดขึ้นแต่คนพาลหาเกิดขึ้นแต่บัณฑิตไม่ภิกษุทั้งหลาย คนพาลมีภัยเฉพาะหน้าบัณฑิตหาภัยเฉพาะหน้ามิได้ คนพาลมีอุปัตถวะบัณฑิตหาอุปัตถวะมิได้คนพาลมีอุปสรรคบัณฑิตหาอุปสรรคมิได้ด้วยประการดังนี้แล ภิกษุทั้งหลายภัยไม่มีมาแต่บัณฑิตอุปัทวะไม่มีมาแต่บัณฑิตอุปสรรคไม่มีมาแต่บัณฑิต เพราะเหตุนั้นคนพาลปัญญาโฉดเขลาจึงเป็นบุคคลที่ใครๆไม่ควรคบ แม้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี้เมื่อก่อนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้ายังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ได้สละทรัพย์สมบัติทั้งปวงบวชเป็นฤาษีชื่ออกิติดาบสหรืออกิติบัณฑิตอยู่ในสวนใกล้กปิลรัฐ ยังญาณและอภิญญาให้บังเกิดขึ้นแล้วเหาะมาทางอากาศลงที่เกาะไม้หมักเม่าใกล้เกาะไม้กากระทิงอาศัยต้นหมักเม่าใหญ่สร้างบรรณศาลาอยู่ที่เกาะนั้นโดยไม่ได้ไปไหนเลยเพราะเป็นผู้มักน้อย ด้วยเดชแห่งศีลอันบริสุทธิ์ของท่านอกิติดาบสร้อนถึงท้าวสักกะเทวราชเสด็จลงมาเพื่อจะประทานพรให้ท่าน เมื่อจะขอรับพร ท่านอกิติดาบสได้กล่าวคาถานี้กับท้าวสักกะเทวราชว่า ข้าพเจ้าขออย่าพึงได้เห็นอย่าพึงได้ยินคนพาลและอย่าพึงอยู่ร่วมกับคนพาลอย่าพึงทำและพึงพอใจในการสนทนาปราศัยกับคนพาล ครั้นท้าวสักกะเทวราชถามท่านว่าคนพาลได้ทำอะไรแก่ท่านหรือท่านจึงไม่อยากพบคนพาล ท่านอกิติดาบสได้ทูลท่านท้าวสักกะเทวราชว่า คนพาลมีปัญญาโฉดเขลาย่อมแนะนำสิ่งที่ไม่ควรแนะนำประกอบสิ่งที่ไม่ใช่ธุระ การแนะนำชั่วร้ายเป็นความดีของคนพาล คนพาลแม้ผู้อื่นพูดอยู่ดีๆก็กลับโกรธ เขาไม่รู้จักอุบายสำหรับแนะนำที่ดีเพราะฉะนั้นการไม่คบคนพาลเสียได้นั่นแหละเป็นการดีนัก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อครั้งยังเป็นพระมหาโพธิสัตว์ผู้เที่ยงแท้ต่อการบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว เป็นดาบสอยู่ในหิมวันประเทศ เมื่อจะสอนดาบสกุมารบุตรของตนซึ่ง เบื่อหน่ายการอยู่ป่าใคร่จะออกจากป่าไปอยู่ในถิ่นมนุษย์ได้กล่าวพระคาถา สอนดาบสกุมารมีเนื้อความตอนหนึ่งไว้ว่าแน่พ่อ ความฉิบหายทั้งหลายย่อมเจริญแก่บุคคลผู้คบค้าคนพาลมากเกินไป เจ้าอย่าสมคบกับคนพาลนะเพราะการอยู่ร่วมกับคนพาลเป็นเหตุนำทุกข์มาให้ดุจการอยู่ร่วมกับศัตรูในกาลทุกเมื่อ คนพาลปัญญาโฉดเขลาไม่รับรู้บาปบุญคุณโทษไม่รับรู้ผิดชอบชั่วดีไม่รับรู้ทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริงเขาย่อมดำเนินชีวิตไปสักว่ามีลมหายใจย่อมคิดแต่ความคิดที่ชั่วร้าย ด้วยอำนาจความโลภจัดเห็นแก่ตัวจัดด้วยอำนาจความพยาบาทมาตร้ายเป็นคนเจ้าเคียดเจ้าแค้นผูกใจเจ็บแค้นจึงคิดแต่จะพูดจะทำการแก้แค้นอยู่ตลอดกาลเป็นนิจ ด้วยความปราศจาก เมตตากรุณาธรรมด้วยอำนาจความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรมจึงประกอบแต่กรรมที่ชั่วร้ายมีกายทุจริตวจีทุจริตและมโนทุจริตร่ำไป คนพาลเป็นบุคคลที่ใครๆไม่ควรคบด้วยด้วยประการฉะนี้และประการสำคัญที่สุด คือเราเองนั่นแหละต้องสำรวมระวังอย่าให้ความเป็นพาลเกิดมีในตัวเราเองด้วยนั่นแหละจึงจะประเสริฐสูงสุดโดยแท้ ส่วนบัณฑิตเป็นผู้มีปัญญาอันเห็นชอบรอบรู้ทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริง ย่อมรู้จักบาปบุญคุณโทษรู้ผิดชอบชั่วดีตามที่เป็นจริง ท่านผู้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตจึงไม่กระทำกรรมที่ชั่วร้ายย่อมเป็นผู้คิดแต่ความคิดที่ดีที่ชอบ กอบด้วยสาระประโยชน์ชื่อว่ามโนสุจริต ย่อมพูดแต่คำพูดที่ดีที่ชอบที่มีสาระประโยชน์ชื่อว่าวจีสุจริต และย่อมกระทำแต่กรรมที่ดีที่ชอบที่มีสาระประโยชน์ชื่อว่ากายสุจริต รวมความว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม มีสติปัญญาอันเห็นชอบตามทำนองคลองธรรมจึงชื่อว่าบัณฑิต แปลว่าผู้รู้อันใครๆควรคบค้าสมาคมด้วย เพราะการคบค้าสมาคมกับบัณฑิตบัณฑิตย่อมแนะนำไปสู่ความเจริญและสันติสุขในชีวิตแต่ส่วนเดียว บัณฑิตลักษณะคือลักษณะหรืออาการของความเป็นบัณฑิตนั้น ย่อมเห็นและกำหนดรู้ได้จากการที่ท่านแสดงออกทางกายด้วยการกระทำกรรมที่ดีเรียกว่ากายสุจริต แสดงออกทางวาจาด้วยวาจาที่ดีชื่อวจีสุจริต แสดงออกทางจิตใจคือเจตนาความคิดอ่านที่ดีชื่อว่ามโนสุจริตอยู่เป็นประจำคือต่อเนื่องไม่ขาดสาย อธิบายว่าบัณฑิตย่อมกระทำแต่กรรมดีชื่อว่ากายสุจริตอยู่เสมอนั้นได้แก่เป็นผู้งดเว้น จากเจตนาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตด้วยความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นไม่คิดประหัตประหารกัน เป็นผู้กอบด้วยเมตตาธรรมปรารถนาแต่จะให้ผู้อื่นอยู่ดีมีสุขและกรุณาธรรมปรารถนาแต่จะให้ผู้อื่นพ้นทุกข์นี่ประการหนึ่ง เป็นผู้งดเว้นจากการหลอกลวงผู้อื่นเขาเลี้ยงชีวิตหรือคดโกงต่างๆรวมทั้งไม่ประกอบอาชีพทุจริตที่เป็นโทษแก่ทั้งตนเองและผู้อื่นมีจิตใจโอบอ้อมอารีมีปกติเป็นผู้เสียสละความสุขส่วนตนบริจาควัตถุสิ่งของให้วิชาความรู้และธรรมะเป็นทานเพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้อื่นหนึ่ง เป็นผู้สันโดษในคู่ครองของตนมีความสำรวมในกามไม่สัมสอนในกามอีกหนึ่ง บัณฑิตย่อมพูดแต่คำพูดที่ดีชื่อว่าวจีสุจริตอยู่เสมอ ได้แก่พูดแต่ความจริงด้วยจิตใจที่ซื่อตรงไม่พูดคำหลอกลวงใครนี้ประการหนึ่ง พูดแต่คำพูดที่สุภาพอ่อนโยนอ่อนหวานไม่พูดวาจาหยาบคายก้าวร้าวด่าทอใครหนึ่ง พูดแต่วาจาประสานไมตรี ไม่พูดยุแยกให้เขาแตกสามัคคีในหมู่คณะหนึ่ง พูดแต่วาจาสุภาษิตคือเป็นคำพูดหรือเป็นถ้อยคำวิจารณ์หรือเป็นข้อแนะนำคำสั่งสอนที่ดีที่มีประโยชน์ โดยเป็นคำพูดที่ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมมีที่อ้างอิงที่เชื่อถือได้และตรงประเด็น ไม่เป็นคำพูดที่เพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระหนึ่ง บัณฑิตย่อมคิดแต่ความคิดที่ดีชื่อว่ามโนสุจริต คือไม่โลภจัดไม่ตัณหาราคะจัดถึงเพ่งเล็งอยากแต่จะได้ของเขาด้วยประการอันไม่ชอบหนึ่ง ไม่พยาบาทอาฆาตมาตร้ายไม่จองเวรใครด้วยความเป็นผู้มีจิตใจที่เปี่ยมด้วยพรหมวิหารธรรมคือเมตตาพรหมวิหารความรักปรารถนาแต่จะให้ผู้อื่นอยู่ดีมีสุข กรุณาพรหมวิหารความสงสารปรารถนาแต่จะให้ผู้อื่นได้พ้นทุกข์ มุทิตาพรหมวิหารมีจิตใจที่พลอยยินดีที่ผู้อื่นได้ดีไม่มีจิต อิจฉาริษยาใคร อุเบกขาพรหมวิหารคือมีจิตใจมัธยัสถ์เป็นกลางวางเฉยเมื่อเห็นผู้อื่นถึงซึ่งความวิบัติโดยที่ตนเองช่วยเหลืออะไรไม่ได้ไม่มีจิตใจคิดจะซ้ำเติมหรือเยาะเย้ยใครผู้ใด ไม่มีความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรมมีความเห็นถูกต้องตามทำนองคลองธรรมว่าทำกรรมดีย่อมได้ดีทำกรรมชั่วย่อมได้ชั่วดังนี้เป็นต้น นอกจากนี้บัณฑิตผู้มีปัญญาอันเห็นชอบยังเป็นผู้รู้ข้อปฏิบัติให้ได้รับประโยชน์สุขในปัจจุบันทันตาเห็นและรู้ข้อปฏิบัติให้ได้รับประโยชน์สุขต่อไปในกาลข้างหน้าและรู้ข้อปฏิบัติให้ถึงประโยชน์สูงสุดคือมรรคผลนิพพานสมดังพระพุทธดำรัสที่ตรัสว่า ทิฏเทธัมเมจโยอัตโทโยจัตโทสัมปรายิโก อัฏฐาภิสมยาทีโรบัณฑิโตปวุจจติแปลความว่าธีรชนท่านเรียกว่าบัณฑิตเพราะถือเอาประโยชน์ทั้งสองไว้ได้ คือประโยชน์ในทิฏฐิธรรมและประโยชน์ในสัมปรายภพ อธิบายว่านักปราชญ์ท่านเรียกว่าบัณฑิตคือผู้รู้เพราะท่านสามารถรู้ข้อปฏิบัติให้ได้รับประโยชน์สุขในภพชาติปัจจุบัน ทันตาเห็นและประโยชน์สุขในอนาคตกาลคือในภพชาติต่อต่อไป ข้อปฏิบัติให้ได้รับประโยชน์สุขในภพชาติปัจจุบันทันตาเห็นได้แก่อุฏฐานสัมปทาความถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรในการประกอบกิจการงานอาชีพและในหน้าที่ความรับผิดชอบให้สำเร็จด้วยความอดทนไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากไม่ทอดทิ้งธุระเสียกลางคันหนึ่ง อารักขสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์ที่ทำมาหาได้โดยสุจริตไว้ให้ใช้ได้นานๆรวมทั้งรู้จักรักษาฐานะทางเศรษฐกิจและทางสังคมคือเกียรติคุณความดีของตนและของครอบครัวให้เจริญและมั่นคงหนึ่ง กัลยาณมิตรตารู้จักคบคนดีเป็นมิตรหนึ่ง สมชีวิตารู้จักใช้สอยทรัพย์ที่ทำมาหาได้โดยสุจริตให้พอเหมาะแก่รายได้ มิให้ฝืดเคืองนักและมิให้ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายนัก ข้อปฏิบัติให้ได้รับประโยชน์สุขในอนาคตคือในภพชาติต่อๆไปนั้นได้แก่ ศรัทธาสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศรัทธาในบุคคลและข้อปฏิบัติที่ควรศรัทธา คือศรัทธาในพระรัตนตรัยนั่นแหละ กล่าวคือมีความศรัทธาในคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ ดังนี้ย่อมนำชีวิตไปสู่ความเจริญและสันติสุขแต่ส่วนเดียว และยังสามารถให้ถึงความพ้นทุกข์ได้อย่างแน่นอนแท้จริงอีกด้วย ศีลสัมปทาความถึงพร้อมด้วยศีลกอบด้วยอินทรีย์สังวรและหิริโอตตัปปะได้แก่ความละอายและความเกรงกลัวต่อบาปอกุศลนี้ย่อมเป็นผลให้เป็นผู้ไม่มีเวรภัยเพราะความประพฤติเบียดเบียนใครอีกต่อไป จาคะสัมปทา ความถึงพร้อมด้วยความเสียสละและการบริจาคทรัพย์สินสิ่งของวิชาความรู้และธรรมะให้เป็นทานเพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้อื่นนี้ย่อมยังผลให้เกิดความเจริญและสันติสุขในการทุกเมื่อได้นี่หนึ่ง ปัญญาสัมปทาความถึงพร้อมด้วยปัญญาอันเห็นชอบรอบรู้บาปบุญคุณโทษรู้สิ่งที่เป็นสาระประโยชน์และที่ไม่ใช่สาระประโยชน์และรอบรู้ทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริงนี้ย่อมดำเนินชีวิตไปถึงความเจริญและสันติสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปได้อีกประการหนึ่ง ปัญญารู้แจ้งในสภาวธรรมและอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริงย่อมนำถึงมรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์และถึงบรมสุขอย่างถาวรได้นี่อีกประการหนึ่ง บัณฑิตผู้รู้ข้อปฏิบัติให้ถึงประโยชน์ทั้งสอง คือประโยชน์สุขในปัจจุบันหนึ่ง ประโยชน์สุขในอนาคตหนึ่ง และถึงประโยชน์สุขอันสูงสุดคือมรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์และที่เป็นบรมสุขอย่างถาวรตลอดไปได้อีกหนึ่งได้เช่นนี้จึงเป็นบุคคลที่ควรคบ และประการสำคัญที่สุดก็คือตัวเราเองนั่นแหละจะต้องสร้างความเป็นบัณฑิตให้เกิดขึ้นในจิตสันดานของเราเองจึงจะเป็นมงคลอันประเสริฐสูงสุดอย่างแท้จริง เพราะมีแต่จะชักนำชีวิตของตน คือผู้ที่คบค้าสมาคมด้วยนั้นไปสู่ความเจริญและสันติสุขแต่ส่วนเดียว สมดังพระพุทธดำรัสตรัสมงคลสองข้อแรกว่าการไม่คบคนพาลหนึ่งการคบแต่บัณฑิตหนึ่งเป็นมงคลสูงสุดและสมดังสุภาษิตไทยๆแต่โบราณกล่าวว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลดังนี้แล ก่อนจบปาฐกถาธรรมนี้ อาตมาภาพ ขออาราธนาขอเชิญสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ตั้งจิตอธิษฐานถึงคุณพระศรีรัตนตรัย ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐของเราจงทรงพระเกษมสำราญทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงปราศจากโรคาพาธและสัพพะอันตรายทั้งปวง ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานและสถิตสถาพร ในสิริราชสมบัติเป็นฉัตรทองคุ้มเกล้าคุ้มกระหม่อมพระสกนิกรชาวไทยเราให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดชั่วกาลนานเทอญ ขอถวายพระพร และขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านเจริญพร